ค่ะพี่น้อง มื้อนี้มาเฮ็ดงานวัด เพิ่นกำลัง ผู้ใหญ่กำลังกินข้าวกัน พักเที่ยงกินข้าว มาร่วมบุญกฐิน เฮ็ดบุญกฐินอยู่ ร่วมจักสาน แซ่บบ่
แซ่บอยู่
ข้าวผัดต้มปลา
ต้มปลาก็เหลือแต่ก้างมัน
โอ้ โอ้ เป็นตาเหลือโตนนะพ่อค่ะ
กินตอนเบิดเนาะ
กินตอนเบิด ไผล่ะกินตอนเบิดพ่อ
เจ้าของนี่ล่ะ
เต้ มาเฮ็ดบุญงาน มาเฮ็ดงานวัดพี่น้อง มากินข้าวเด้อ มากินข้าวนำกันค่ะ
เจ้าของแม่นไผผู้ค้า
เพิ่นมาเฮ็ดจักสาน เฮ็ดจักสานกัน โฮมอยู่นี่ มากินข้าวพักเที่ยงกันพี่น้อง กำลังมาโฮมกันจักสาน แล้วก็มากินข้าวโฮมกัน บุญกฐินวันที่ 11 12 ตุลาค่ะ เอา คือกินแต่ข้าวผัดทางนี้ คือบ่มีต้มปลาต้ม เต้ น้ำมันบ่มี น้ำหมดแล้วพ่อ เออ ตอนมันกินเบิดแล้ว
ฝายขาด พ่อใหญ่ล่าเลยบ่มีน้ำ
เออ ฝายขาดน้ำเบิด บ่มี มีแต่ตอน มีแต่โตปลา เออ กินข้าวผัดแล้วมันจั่งหยำง่าย ต้มปลาเฒ่าพ่อก็แต่เหลือตนแต่น้ำมันก็บ่มีเนาะ เอ้ย นี่นะ
อย่าว่าจะกินนะ
บ่ บ่ เอาตอนมันเนี่ยแม่กิน
น้ำต้มปลา
ต้มปลาค่อ ต้มปลาค่อ ต้มปลานิล ถ้วยหนึ่งต้มปลานิล ต้มถ้วย อันต้มปลาค่อกับปลานิลคนละหม้อกันเด้
จักหัวเนี่ยปลานิลน่ะ
เอาไปเพิ่น
เอา นี่ใส่นี่
กินข้าวกันพี่น้องเด้อ
นี่ โอ้ย
ตักหนีมาเด้อ
ให้ตักกันโดด
มากินข้าวกันเด้อพี่น้อง กินข้าว กำลังกินข้าวกัน กินข้าวเที่ยงกันพี่น้อง
รับเบิด
ครับ เดี๋ยวทอดน้ำมาให้มันสิ
นี่เด้หัวหนึ่ง เอาอีกบ่หัวหนึ่ง หมดก็มีแต่หัวอีหลีเด้ ต้มหัวปลา ต้มปลานิล อันหม้อหนึ่งต้มปลาค่อ หม้อหนึ่งต้มปลานิล แซ่บบ่ตะกี้
อะไรอยู่
ข้าวผัดแซ่บบ่
บ่ได้กิน
ฮะ ทันได้กินติ
บ่ได้กิน
มันจะยำง่ายนะ
ใส่ไข่กินบ่ได้
เอาติใส่ไข่ โอ้ โอ้ ลืม เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ มากินข้าวนำกันเด้อค่ะ โฮมบุญกันที่วัดนะคะ สวัสดีค่ะ